นี่คือแอนิเมชันรักที่ผู้ใหญ่ต้องดู ถ้าตอนนี้คุณไม่คาดหวังอะไรกับชีวิตปัจจุบัน ลองพักใจมาดูเรื่องนี้ บางทีเรื่องนี้อาจทำให้รักของคุณ มีชีวิตชีวาขึ้น ในบ้านที่ไม่รู้ว่าไหนบนไหนล่าง มีคู่สามีภรรยากลางคนอาศัยอยู่ อาจเพราะเหตุผลบางอย่าง พวกเขาคนหนึ่งหัวขึ้นคนหนึ่งหัวลง พวกเขามีวิถีชีวิตต่างกัน แม้แต่ตอนทานอาหารเช้า สิ่งเดียวที่เหมือนกันคือ พวกเขาหันรูปแต่งงานไปทางโลกของตัวเองทุกวัน พวกเขาคิดว่าตัวเอง รักมากกว่า วันนี้ขณะทานอาหารเช้า ผู้ชายเห็นข้อมูลสำคัญในหนังสือพิมพ์ ภรรยาก็รู้สึกถึงความแปลกของสามี แต่เธอก็อดใจไม่ถาม ไม่พูดอะไร ไม่ถามอะไร หลังอาหารเช้า ผู้ชายก็นั่งดูทีวีอย่างสบายใจ ผู้หญิงจงใจทำเสียงดังในบ้าน เพื่อดึงดูดความสนใจจากผู้ชาย แต่พลาดไป เสาอากาศทีวีของผู้ชายเสียหาย แม้จะรู้สึกหงุดหงิด แต่เขาไม่โกรธ กลับไปซ่อมเงียบๆที่มุมห้อง ขณะหาเครื่องมือ เขาพบรองเท้าสีชมพูเก่าๆคู่หนึ่ง เขาคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจำได้ว่าเป็นคู่ที่ภรรยาใส่ตอนแต่งงาน ความทรงจำหวานๆก็กลับมา ตอนนั้นรักกันมาก รักใคร่กันดี แต่เรื่องจุกจิกในบ้านทำให้ความรักจืดจาง ชีวิตเหมือนรองเท้าคู่นี้ จริง ๆ แล้วตอนเขาอ่านหนังสือพิมพ์ เห็นว่าวันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงาน เขามองภรรยา แล้วมองรองเท้าในมือ คิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตัดสินใจซ่อม หลังจากซ่อมอย่างตั้งใจทั้งบ่าย รองเท้าคู่นั้นกลับมาใหม่เหมือนเดิม เขายังใส่กล่องของขวัญให้ด้วย น่าจะเป็นของขวัญที่ดีนะ เขาใช้น้ำลายจัดผมง่ายๆ แล้วใช้รถเข็นแขวน ส่งของขวัญให้ภรรยา เขาหวังว่าภรรยาจะประหลาดใจ แต่เธอไม่สนใจเลย ยังชนกล่องต่อลุกขึ้น แล้วทำของขวัญล้ม ชายก็โกรธบ้าง ทำกาแฟภรรยาหก บรรยากาศตึงเครียดทันที ภรรยาเดินไปตัดเชือกรถเข็น แล้วทั้งสองก็ทะเลาะกันอีก บิดรูปแต่งงานไปมา กรอบรูปตกแตก ภรรยาปิดหน้าร้องไห้ และเพราะเหตุนี้สมดุลของบ้านถูกทำลาย บ้านตกลงในที่รกร้าง ตำแหน่งทั้งสองสลับกัน ชายอยู่บน ภรรยาอยู่ล่าง เห็นที่รกร้างไม่ไกล ภรรยาเตรียมออกไปเดินเล่น ชายรู้สึกกังวล อยากไปด้วยกัน แต่การกลับหัวทำให้ยาก เผลอหน่อยก็ลอยขึ้นสูง แล้วต้องยอมแพ้ กลับไปที่ของตัวเองอย่างเศร้า จริง ๆ ภรรยาห่วงใยเขา แค่ไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะทำลายบรรยากาศยังไง เห็นภรรยาเดินไกลออกไป ชายรู้สึกน้อยใจ หญิงก็หยุดเดิน เขาหวังว่าคนรักจะรีบตามมา แน่นอนชายไม่ทำให้ผิดหวัง เขาล็อกตัวเองในรถเข็น ใช้เชือกผูกไว้ แม้ไม่ไปด้วยกันได้ แต่อยู่สูงอาจเห็นภรรยาปลอดภัย แต่เมื่อใช้กล้องหาภรรยา กลับไม่เจอเธอเลย ระหว่างรอชายหลับไป หญิงมาถึงทะเลสาบเล็ก เห็นตัวเองในน้ำ เหมือนในโลกจริงกับคนรัก ครุ่นคิดในใจ เขาตัดสินใจกลับบ้าน เห็นคนรักที่หลับ ยิ้มออกมา คิดว่าอายุก็มากแล้ว ยังโกรธง่ายเหมือนเด็ก เขากลับห้อง พบรองเท้าที่ซ่อมให้ ตกใจเล็กน้อย เขาแขวนรูปแต่งงานกลับที่เดิม ความทรงจำกับคนรักผุดขึ้น รู้ว่าเขาเก็บไว้ในใจเสมอ เขาเอารองเท้าออกมา ติดไว้บนเพดาน แบบนี้เขาก็ไปโลกของคนรักได้ง่าย และเดินไปหาคนรัก กอดใหญ่ เหมือนหายไปนาน ตอนนี้ได้กลับมา โลกของพวกเขา กลับมาสมดุลเพราะเข้าใจกัน ใจอยู่รักก็อยู่ แม้เราต่างคน ยังเดินไปด้วยกันได้ นี่คือรูปแบบของความรัก